สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับคุณพี่ครับแนะนำตัวนิดนึงคุณพี่ชื่อ
จรินเอี่ยมสะอาดครับ
คุณพี่จริน
ครับ
เอี่ยมสะอาด
ครับ
ชื่อเล่นว่า
ชื่อจิต
พี่จิตร พี่จิตรนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่จิตรแล้วกันเนาะส่วนคุณพี่
พงศักดิ์ครับ
พงศักดิ์นะครับนี่กำไร ละไอ้ที่ยังอยู่เนี่ยเห็นบอกว่านับแล้วใช่ไหม
ครับ
ทั้งสวนพี่แต่พี่นับแล้ว นับลูกเลยนะครับนับลูกเลยลูกที่กำลังจะให้ กี่ลูกพี่
6,500 6,700
6,700 ลูกที่ยังอยู่ข้างบนรุ่นต่อมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่า นี่พี่ออกต่อเนื่องเลยดิ อีก 6,000 กว่าลูกยังไม่ได้เก็บยังคาต้นอยู่ เพราะพี่ใช้ไอ้คู่นี้มาต่อเนื่อง
ครับ
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมมีไปใช้ฮอร์โมนนู่นฮอร์โมนตัวเร่งนู่นเร่งนี้มาใช้ไหม
ไม่เคยจ่าย
ไม่มีไม่ใช้อะไรเลยไอ้ตัวจับบงจับใบใช้ไหม
จ่ายแต่นี่ตัวเดียว ไม่จ่าย
ไม่ใช้
นั่นนะ
แล้วปุ๋ยทางดินล่ะ
ปุ๋ยต่างดินก็ช่วงนี้ไม่ได้จ่าย
ช่วงนี้ไม่ได้ใช้เลย แสดงว่าใส่ปุ๋ยทางดินน้อยลงอีก
นั่นนะ
6,700 ลูก เฉลี่ยลูกละประมาณสักกี่โลเอาแบบคือโดยสายตาที่พี่ว่าคิดว่าจะได้เก็บจะได้ตัดขายเนี่ย
3 โล
เอา3 โลเอาพื้นๆเลยเอา3 โลพื้นๆ
นั่น
6,700 ลูกอีก20,000กว่าโล 20,000 กว่าโลก็20กว่าตัน
20ตันละตอนนี้ถ้าคิดว่าตันเกินตีละ100นะครับตัน100
อีกกี่วันได้เก็บอีกกี่เดือนได้เก็บ
ก็นี่จะไปหมดเดือน
รุ่นนี้
สิงหา
นี่ฮะ
สิงหาอีกไม่ถึงเดือนนี่แหละอีกไม่ถึงเดือนเนี่ย อีก20 ตัน ผมถามนิดนึงพี่มั่นใจไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ไหมว่ามันช่วยให้พี่ได้ทุเรียนแบบนี้จริงๆก่อนหน้าที่พี่จะมาเจอคู่หูมหัศจรรย์นี้ทุเรียนพี่เป็นยังไง
มันใจ ไม่เคยช่วยไม่เคยเก่ง
ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยอะไรนะ
ไม่เก่ง
ไม่เกะ
ใบไม่เก่งมัน
ใบไม่เก่ง
อ๋อใบไม่แกร่ง
ไม่เก่งมันไม่สวยอะครับ
มันไม่สวย นี่ลูกขนาดลูกก็สวยแล้วก็รูปร่างของลูกของผลทุเรียนก็
ช่วยนั่นนะ
สวยหนามเป็นไงครับ
น้ำเลยช่วย
หนามเขียว หนามก็สวยหนามยิ่งสวยใหญ่เลยนะหนามเขียวสวยเลยแล้วลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะเสมอกันแล้วทรงสวย
ที่ นั่นนะที่ช่วย นั่น
ปกติชาวบ้านชาวช่องคนอื่นทั่วไปเขาก็ปีหนึ่งก็ทำได้ครั้งเดียวไหม
ครั้งเดียวนอกจากทำสาร
ถูกไหม นอกจากทำสาร
นั่นนะ
แต่พี่แล้วพี่ทำสารไหม
ไม่ได้ซ้ำ
ไม่ได้ทำสารด้วย
นี่ก็เหมือนกับทำสารเลยครับเหมือนกับทำสารเลย
ไม่ได้ทำสารนะครับท่านผู้ชมที่เก็บ2 รอบเนี่ยไม่ได้ทำสารนะครับใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ใช่ไหม เอาแบบชัดๆเลยใช่ไหมไอ้คู่หูนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับนี่คือเกษตรกรที่ผมบอกจริงๆครับถ้าเกิดใครไม่ใช้เนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่ามันช่วยเกษตรกรได้ยังไงมันช่วยเกษตรกรได้แบบไหนก่อนใช้นี่ไม่เคยเจอสภาพแบบนี้ทุเรียน
ครับ
แล้วความดกหรือความสมบูรณ์ของลูกเป็นยังไงต่างกันเยอะไหม
สร้างกันเหลือ
ต่างกันเยอะเลยเป็นยังไงพี่บอกชัดๆดิไอ้ก่อนใช้เป็นไงลูก
ครับ ก่อนใช้หลูไม่เคยช่วย
ไม่สวยเลย
ครับทรงไม่ดี
ทรงไม่ดี ใบเบยต้นล่ะ
ตอนใบก็ไม่เก่ง
ไม่เก่ง
ไม่ช่วย ตอนใบก็ไม่ช่วย
พอหลังจากมาเจอไอ้คู่หูมันจันคู่นี้ปุ๊บ
นั่นนะตอนใบได้ช่วย
ถูกใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
ถูกใจไหมชื่นใจไหม คิดถูกแล้วใช่ไหมที่กล้าลองใช้ตอนนั้น
นั่นนะ
<laughs> แล้วหลายคนเจอมาเจอแบบโอ้โหชุดหนึ่งราคามันตั้งอย่างนี้เลยเหรอ ในเว็บแรกที่พี่มาเจอคู่หนึ่งชุดหนึ่งเนี่ย พี่ว่าราคามันแพงไหม
ไม่แพง
ในความรู้สึกของพี่ก่อนใช้เลยนะเอาแบบก่อนใช้เลยนะพี่ก็ว่าไม่แพง
ครับ ครับ
ทำไมพี่ถึงคิดว่ามันไม่ทำไมพี่ถึงรู้สึกว่ามันไม่แพง
แค่ผมจ่ายแพงวันนี้
<laughs>
เคยใช้แพงกว่านี้ แล้วไอ้เจอแค่นี้โอ้มันถูกกว่า
ครับ
ใช่ไหมนี่หลายคนยังคิดว่าถูกนะครับหลายคนยังคิดว่ามันแพงแล้วขนาดพี่รู้สึกว่าไม่แพงแล้วพอใช้แล้วผลออกมาอย่างนี้พี่ มันคุ้มไหมเนี่ยคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้ม
โคตรคุ้มเลยนะ
ครับ
เกินทุนไปแล้ว ไอ้รอบแรกเนี่ย600,000 กว่าเกินทุนไปแล้วที่เหลือนี่ <laughs> กำไรอีกเท่าไหร่โอ้ยผม